วันนี้มาสอนวนหัวรองเท้าด้วยกีวีกันนะคะ ทำง่ายๆทำได้ที่บ้านเลย อุปกรณ์ก็มีสำลีน้ำแล้วก็กีวีนะคะ อันดับแรกให้ลูกค้านะคะใช้มือนะคะ ทากีวีไปทั่วหัวรองเท้าเลยนะคะ หลังจากนั้นเทคนิคการใช้สำลีวนหัวนะคะ ก็คือเราจะเอาไปจุ่มน้ำก่อน จุ่มน้ำให้เปียกนะคะ แล้วก็บิดให้หมาดที่สุดเท่าที่จะหมาดได้เลยนะคะ ก็คือบิดไปแบบขั้นสุดเลยนะคะ ลูกค้า นี่แอดมินก็จะบิดหนักๆเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้สำลีจุ่มไปที่กีวีนะคะ นำมาวนที่หัวรองเท้า วนไปนะคะ ใช้น้ำหนักมือเบาๆเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าใช้น้ำหนักมือแรงเกินไปนะคะ จะทำให้หัวรองเท้ามีร่องรอยนะคะ เป็นรอยขีดข่วนได้นะคะ ลูกค้า นี่หนึ่งรอบก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ถ้าใครพึงพอใจที่จะวนเพียงหนึ่งรอบก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่พอใจนะคะ สามารถเพิ่มอีกรอบหนึ่งได้เลยนะคะ ก็คือใช้สำลีเติมกีวีนะคะ แล้วก็นำมาวนที่หัวรองเท้าเพิ่มอีกหนึ่งรอบค่ะ ลูกค้า วนไปให้ทั่วใช้น้ำหนักมือเบาๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยผลงานที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ลูกค้า ตรวจเช็คด้วยการที่นำมาส่องดูนะคะ ว่าเห็นหน้าตัวเองแล้วหรือยังเอ่ย นี่นะคะ เปรียบเทียบให้ดูสองข้างที่วนและไม่วนนะคะ ก็จะได้มิติสวยงามนะคะ ทำให้รองเท้าดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ
เทคนิคง่ายๆ ทำได้ที่บ้าน ลองทำตามกันดูได้นะคะ